เนี่ยกูมางานวิ่งได้ไงวะเนี่ย
พามึงมาดูสิ่งดีๆเนี่ยบอลลูนเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเห็นไหม
เออ
เดี๋ยวรอก่อนรอแป๊บหนึ่งขึ้นแน่บอลลูนอ่ะ เติมลมอยู่
ช่วงหนึ่งกิโลแรก เฮ้ย อะไร วิ่งแค่นี้ทำไมเหนื่อยยังไม่กระจอก วิ่งแซงดิ กำลังเข้าสู่กิโลที่สาม
อ๋อ
ระยะนี้มีการให้กำลังใจจากกองเชียร์อันล้นหลาม ถึงแม้ว่าเขาจะเต้นโดยไม่สนใจเราเลยก็ตาม ผมวิ่งมาถึงจุดทางแยกที่ต้องเลือกระหว่าง ห้า กิโลหรือ สิบ กิโล ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ ห้า กิโล ถ้าวิ่งตรงไปก็ สิบ กิโล การวิ่งตรงไปแบบไม่ลังเล โอเค สิบ กิโลก็ได้วะ หลังวิ่งไปได้ สี่ กิโลกว่า ผมเริ่มรู้สึกว่ากัน มึงวิ่งเร็วเกินไปแล้วเพื่อน มึงช่วยรอกูก่อนได้ไหม ผมใช้มือถือที่ผมมีพยายามซูมเข้าไปหลังกัน เพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าเรายังพอวิ่งทันมันอยู่ เอาเว้ย ผ่านมาแล้วครึ่งทาง แค่นี้จิบจิบ แบบนี้ต้องเร่งสปีดให้กันมันรู้ว่านักบาสเนี่ยของจริง นี่สินะสัจธรรมของมนุษย์ สุดท้ายเกิดมาคนเดียว อยู่คนเดียว แล้วก็ตายคนเดียว แต่เดี๋ยว ผมจำได้ว่าไอ้กันเคยพูดอะไรกับผมบางอย่าง
แกงเราไม่ไหวบอกนะ
ได้ ทำไมวะ
กูจะได้เดินเป็นเพื่อน
ไอ้กัน ไอ้เพื่อนเวร เพราะมีคนไม่รักษาสัญญาแบบมึงนี่แหละ ประเทศไทยถึงไม่สงบสักที หลังจากเดินอยู่คนเดียวได้สักพัก ผมเริ่มตั้งสติได้ แล้วก็จำเทคนิคการวิ่งที่จำมาจากหนังได้ว่ามองให้ข้างหน้า โอเค เริ่มไปทีละก้าว ไอ้สัตว์
อ่ะเหี้ย
มึงจะมาขอถ่ายรูปในตอนนี้เนี่ย สมาธิกูเสียหมด จากการที่ผมวิ่งมาได้ เจ็ด กิโลกว่า ทำให้ผมรู้ว่าการวิ่งมาราธอนเป็นเรื่องของจิตใจด้วย ไม่ใช่แค่ร่างกายอย่างเดียว ตอนนี้ขาทั้งสองข้างของผมยังพอเดินไปไหว แต่ว่าจิตใจของผมนั้นมันเริ่มไม่อยู่กับร่องกับรอยแล้ว ใครแม่งคิดกีฬามาราธอนวะ มึงว่างเหรอ วิ่งไกลขนาดนี้ได้อะไรวะ บ้าป่ะเนี่ย เอาชนะตัวเองหาอะไรล่ะ แดกบุฟเฟ่ก็ชนะตัวเองได้เหมือนกันแหละ กินเยอะที่สุดเท่าที่เคยกินมาไง ในกิโลเมตรที่แปด สภาพจิตใจของผมอยู่ขั้นต่ำสุด ทำให้ด่าทุกอย่างที่มี แต่โชคยังดีที่ยังมีมิกกี้เมาส์คอยปลอบประโลมหัวใจ
ได้กลับขอนแก่นไหม
นานๆทีพี่ นอกจากงานแต่งอะไรอย่างงี้ ตอนนี้ไม่เห็นหน้าใครแล้ว
โอเค
อีกหนึ่งสิ่งที่ผมไม่คาดคิดจากการวิ่งมาราธอนครั้งนี้คือผมได้พบกับพี่เจมส์หนึ่งในรุ่นพี่ที่เคยเล่นบาสด้วยกันตอนสมัยอยู่มหาลัย
เอ้ย
โลกมันช่างกลมเสียเหลือเกิน นี่สินะมาราธอนที่ได้มิตรภาพ
เจอทะเล
และแล้วผมก็วิ่งถึงเส้นชัยจนได้ เชี่ย
ซ้ายมือเหรอพี่
เหนื่อยชิบหาย แต่แม่งความภูมิใจแปลกๆนี่คืออะไรวะ บรรยากาศแม่งเหมือนเพลง Yellow ของโคเพเลยวะ
ตั้งแต่อยู่หัวหินมานี่ที่มาทะเลไม่กี่ครั้งเองนะเนี่ย เออว่ะก็สวยเหมือนกันนะตอนคืน